มันฝรั่งสีม่วงป้องกันมะเร็งบางชนิด เทคนิคในการเก็บมันฝรั่งให้อยู่ได้นานข้ามปี ก็จะแบบนี้เลยนะ นี่ ด้านในก็จะสวยได้แบบนี้นะ สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองกับแม่วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวมันฝรั่งสีม่วงรุ่นผิวไม่เรียบที่ส่งให้ลูกค้าเนาะแล้วก็ แม่ก็คือไปส่งเมื่อวานแล้วก็คาดว่าลูกค้าจะเริ่มทยอยได้รับของกันในวันนี้แล้วก็อย่างรุ่นผิวไม่เรียบแม่ก็คือปีนี้เนาะก็คือทำกล่องละ15ปอนด์หรือ2โล13ปอนด์นั่นเองก็ช่วยออกค่าขนส่งให้ลูกค้าเพราะว่า ค่าขนส่ง <laughs> ปรับขึ้นราคาอีกแล้วก็คือยังทำราคาค่าขนส่ง ราคาเดิมให้ก็ช่วยออกค่าขนส่งให้ส่วนหนึ่งด้วยเนาะแล้วก็สำหรับรุ่นผิวไม่เรียบเผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่เริ่มทยอยได้รับของเนาะรีบมาทำคลิปดักรอไว้เพราะว่าตอนที่อาแม่ซื้อแม่พันธุ์มาเนาะก็คือ ขนาดของหัวแม่พันธุ์ที่เขาเอามาขายอ่ะ มันไม่ใหญ่อ่ะ ก็คือก็จะประมาณเนี้ยคือไม่ต่างกันมาก แล้วก็อย่างที่ผ่านมาเพราะว่าอาแม่ปลูกมา 5-6 ปีที่ผ่านมาเนาะก็จะเก็บหัวใหญ่ๆไว้กินแล้วก็อย่างหัวประมาณแบบเนี้ยคือไม่เล็กเกินเนาะก็จะเก็บไว้ทำหัวแม่พันธุ์แล้วก็ที่แม่ทำราคาพิเศษในปีนี้เพราะว่า เขาจะเป็นรุ่นผิวไม่เรียบเพราะว่าอย่างปีที่แล้ว <laughs> ด้วยความสงสัยทำไมมันฝรั่งปลูกมาเริ่มผิวไม่เรียบก็เลยไปหาข้อมูลมาก็ ปรากฏว่าสาเหตุที่มันฝรั่งเขาผิวไม่เรียบ เหมือนกับว่าเขา ปกป้องตัวของเขาเองเวลาที่แมลงอะไรมารบกวนก็เลยกลายเป็นรุ่นผิวไม่เรียบเนาะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆจะย้อนไปดูคลิปก่อนๆนู้น ครั้งแรกที่ปลูกมันฝรั่งผิวเรียบสวยมากแต่ว่าช่วงหลังเริ่มผิวไม่เรียบเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาผ่าให้เพื่อนดูเพราะว่าเฮ้ย ข้างนอกไม่เรียบแบบนี้ข้างในจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราจะมาผ่าให้ดูกันเนาะ ก่อนที่จะมาผ่าวันนี้ก็จะมาเล่าถึงประโยชน์ของมันฝรั่งสีม่วงที่มันฝรั่งสีขาวไม่มีแล้วก็มันฝรั่งสีม่วงก็จะเป็น พืชหรือว่าอาหารสำหรับสาย healthy ด้วยเดี๋ยวเรามา เล่าสู่กันฟังในคลิปนี้ไปถาม Chat GPT มา <laughs> ในแต่ละชุดเนาะ ในแต่ละชุดอะแม่ก็คือจะแถมอันนี้ไปด้วย อันนี้ก็คือจะเป็นกระสอบกระดาษเนาะที่อันนี้จะใส่อาหารเป็ดมา แต่ว่าแม่แถมไปให้กับเพื่อนๆในแต่ละชุดที่อุดหนุนผลผลิตไป เพราะว่า เทคนิคในการเก็บมันฝรั่งให้อยู่ได้นานข้ามปี <laughs> จำได้ไหมก่อนหน้านู้นก็คือบ้านเก่าเนาะก็จะตามตูดเวลาที่รถเกี่ยวมันฝรั่งเขาเก็บเกี่ยวแล้วก็ไปขนมาเก็บไว้เป็นกระสอบกระสอบแล้วก็เก็บไว้กินได้นานข้ามปีจริงๆ แล้วก็เลยได้เทคนิคนั้นมาจริงๆเคยทำคลิปแบ่งปันไปก่อนหน้าแล้ว แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้ด้วยเนาะเทคนิคที่จะทำให้มันฝรั่งของเราเนาะเก็บไว้กินได้นานข้ามปี หรือเก็บเป็นแม่พันธุ์ไว้ปลูกในปีถัดไปก็จะเก็บไว้ในกระสอบกระดาษแบบนี้ แล้วก็เราจะเก็บไว้ในที่เย็นมืดแล้วก็แห้งเนาะเพราะว่า ถ้าตรงไหนที่เขาชื้นเนาะมีความชื้นอะไรแบบนี้ มันฝรั่งก็จะงอกไวนั่นเองนะ ทีนี้วิธีแก้เนาะเวลาที่มันฝรั่งของเรางอกไวแต่ว่ายังไม่ถึงฤดูกาลที่จะปลูกมันฝรั่งเนาะอย่างแม่ก็จะแนะนำให้เด็ด อะไรนะต้นที่เริ่มงอกมาเนาะเพราะว่าเขาจะดึง energy เนาะก็จะทำให้มันฝรั่งงอกไวกว่าเดิมนั่นเองก็ไปเด็ดยอดตรงนั้นออกที่เขากำลังแตกมานั่นเองก็เป็นการช่วยลดให้เขาโตช้าเนาะ รอจนกว่าอากาศเริ่มอุ่นก็คือค่อยเอาเขามาปลูกเพราะว่าเขาปลูกง่ายแล้วก็โตไวเนาะก่อนที่เราจะมาผ่าให้เพื่อนดู เดี๋ยวแม่ขอถาม Chat GPT ว่าประโยชน์ของ <laughs> มันฝรั่งสีม่วงที่สาย healthy เขาชื่นชอบ มีแบบไหนที่แตกต่างกันกับมันฝรั่งสีขาว เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆเอาไปแล้วสามารถเก็บเป็นแม่พันธุ์เองได้ในปีถัดไป เพราะว่า ปีหน้าแม่ก็คือจะไม่ได้อยู่ปลูกแล้วอ่ะเนาะ ปีนี้ก็เลยพยายามเคลียร์ <laughs> พยายามเคลียร์ออกให้หมด ขออนุญาตมาอ่านเนาะเพราะว่าคงจะจำได้ไม่หมดแต่ว่าก็จะมาเริ่มกันเนาะอย่างมันฝรั่งสีม่วงเนาะเขาจะมีสารเอนโทไซยานินมากเนาะที่ ไม่เจอในมันฝรั่งสีขาวเนาะสารตัวนี้ก็คือจะเป็นสารสีม่วงที่พบในพืช ตระกูลเบอร์รี่เนาะแล้วก็ สารตัวนี้เขาจะมีต้านอนุมูลอิสระเนาะช่วยลดการอักเสบ ช่วยชะลอวัยปกป้องเซลล์จากความเสียหายของอนุมูลอิสระอันนี้ มันฝรั่งสีม่วงที่มันฝรั่งสีขาวไม่มีอ่ะข้อแรกผ่านไป <laughs> มาต่อด้วยอันที่สองเนาะ อันที่สองน้ำตาลน้อยกว่ามันฝรั่งสีขาวเนาะเพราะว่าน้ำตาลน้อยกว่าประมาณ 45 ถึง 55 อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าเนาะคือน้ำตาลน้อยกว่านั่นเองแล้วก็มันก็เลยทำให้มันฝรั่งสีม่วงเนาะช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ดีกว่ามันฝรั่งสีขาวก็เลยจะเหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานหรือว่าคุมอาหารเขาก็เลยพวกสาย healthy เขาก็จะชอบเนาะ อึ้งทึ่งอึ้งทึ่ง <laughs> อันนี้ถาม ChatGPT แต่ว่าเดี๋ยวจะหาข้อมูลที่เป็นแหล่งของหมอหมอเขาแนบไว้ให้เนาะ ในคอมเมนต์แล้วก็ปักหมุดไว้เพราะว่าอะไรที่เราไปดูใน ChatGPT มาคือChatGPT ก็ไปรวบรวมความรู้จากแหล่งอื่นๆมาอีกทีหนึ่งก็คือเราเนาะมีหน้าที่ต้องกรองว่าข้อมูลเหล่านี้เชื่อถือได้ไหมเนาะเราก็คือจะไปหาแหล่งที่เชื่อถือได้ที่เป็นเกี่ยวกับหมอหมอหรืองานวิจัยอะไรพวกนี้ข้อ2ผ่านไปนะแล้วก็เดี๋ยวมาสรุปให้ช่วงท้ายมาต่อกันที่ข้อ3เนาะ มันฝรั่งสีม่วงมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ จากสารโพลีฟีนอลเนาะซึ่งในมันฝรั่งสีขาวก็จะมีน้อยกว่านั่นเองนะก็คือต้านการอักเสบในร่างกายเนาะแล้วก็มันฝรั่งสีม่วงปกป้องหลอดเลือดและหัวใจเนาะซึ่งในมันฝรั่งสีขาวก็จะ ในมันฝรั่งสีม่วงก็จะมีทั้งช่วยลดไขมันเลวเนาะ LDL แล้วก็เพิ่มไขมันดีที่เป็น HDL แต่ว่าในมันฝรั่งสีขาวจะมีแค่ โพแทสเซียมที่ช่วยเรื่องความดันแค่นั้นเนาะ มาต่อกันที่ข้อ5เนาะมันฝรั่งสีม่วงปกป้องสายตาน่าจะเหมาะ <laughs> น่าจะเหมาะสำหรับกแม่ พออายุเลข4อะไรแบบนี้สายตามันจะเริ่มเป็นสายตายาวแบบอัตโนมัติเนาะมันฝรั่งสีม่วงก็จะช่วยปกป้องสายตาเนาะ ช่วยลดความเสื่อมของจอประสาทตานะใครที่เลข4อัพ หามากินเลยซึ่งในมันฝรั่งสีขาวจะไม่มีสารตัวนี้ที่ทำหน้าที่นี้โดยตรงเนาะแนะนำเพื่อนๆโอ้มองหานกอยู่ข้างนอก นี่เลยเนาะช่วยในเรื่องปกป้องสายตาสุดท้ายเนาะมันฝรั่งสีม่วงป้องกันมะเร็งบางชนิด มีแบบนี้ด้วยแต่ว่าเนาะแต่ว่า เขาบอกว่าในมันฝรั่งสีม่วงช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งบางชนิดแต่เนาะมะเร็งบางชนิดในที่นี้เขาพูดถึงมะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งเต้านมมะเร็งตับเนาะจากการวิจัยในหลอดทดลองแต่ว่า อันนี้ยังไม่มีเครดิตเนาะเราก็ เดี๋ยวจะหาข้อมูลตรงนี้ให้เนาะแต่ว่าในมันฝรั่งสีขาวจะยังไม่มีรายงานตรงนี้ชัดเจนเนาะเดี๋ยวแม่ก็คือจะพยายามหางานวิจัยหรือว่าแหล่งข้อมูลจากพวกคุณหมอมาแนบไว้ให้กับเพื่อนๆในคอมเมนต์เนาะเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะข้อมูลใน ChatGPT เราก็คืออ่านได้ฟังได้แต่ว่าต้องไปหาข้อมูลเจาะลึกอีกที ประโยชน์ของมันฝรั่งสีม่วงคืออึ้งทึ่งมากเนาะ กินมากิน <laughs> เรากินเราก็คือไม่ค่อยรู้ประโยชน์อะไรมากมายของเขาเนาะรู้แต่ว่าดีกว่ามันฝรั่งสีขาวคือรู้แค่นั้นแต่ว่าพอเจาะลึกจริงๆเนาะ แนะนำให้เพื่อนๆเนาะลองหามาปลูกดูแล้วก็ฝั่งเมืองไทยรอก่อน <laughs> รอก่อนก็คือถ้าปลูกสำเร็จแล้วก็สามารถขยายพันธุ์ได้สำเร็จก็จะค่อยประกาศแจ้งในเพจให้เพื่อนๆอีกทีเนาะมีประโยชน์จริงๆเนาะ เรารู้ประโยชน์ของเขาแล้วเนาะถึงเปลือกจะไม่สวยเปลือกไม่เรียบแบบนี้เห็นไหมเปลือกไม่เรียบปีที่แล้วไม่กล้าขายคือไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเพราะว่าปีแรกที่ปลูกก็ไม่เจอแบบนี้ ปีที่เราก็เลยขายไปไม่กี่เจ้าปีนี้ ถล่ม <laughs> เพื่อนๆทักกันมาเยอะแล้วก็ด้วยความที่อาแม่ทำราคาที่แบบไม่แพงมากเพราะว่า เวลาที่อาแม่ไปซื้อในออนไลน์เนาะ ลืมบอกไปเนาะมันฝรั่งสีม่วงจะไม่มีขายตามห้างร้านทั่วไปเนาะ ของแม่ก็คือซื้อออนไลน์มา แล้วก็ ไม่ได้ซื้อแล้วได้เลยคือต้องรอเนาะระบบของ ที่ฝั่งอังกฤษเวลาเราสั่งซื้อของหลายสิ่งอย่างก็คือเขาหักเงินของเราไปแล้วอัตโนมัติแล้วก็เขาก็คือจะส่งของให้เราได้ตอนที่เขามีของมันฝรั่งสีม่วงก็ด้วยเช่นกันเนาะไม่มีวางขายในห้างร้านหรือว่าร้านค้าทั่วไปก็คือหาซื้อออนไลน์อย่างเดียวแต่ว่าถ้าเพื่อนๆรู้แหล่งซื้อร้านค้าออนไลน์ที่ไปเดินแล้วเจอก็ลองเม้นต์มาบอกหน่อย เปลือกขี้เหร่แบบนี้ไม่ใช่ขี้เหร่ <laughs> ต้องบอกว่าเปลือกเขาไม่เรียบเฉยๆเขาก็เป็นเขาปกป้องตัวของเขาเองเดี๋ยวเราจะมา ปาดให้ดู คือไม่เป็นอะไรเลยจริงๆแล้วก็ คลิปถัดไปเราก็จะทำมันฝรั่ง ทอดกรอบให้เพื่อนๆดูอีกรอบนึง <laughs> จริงๆเคยทำคลิปสั้นไปแล้วเนาะปอกเปลือกมันฝรั่งสีม่วงให้เพื่อนๆดูว่าด้านนอกผิวไม่เรียบ ด้านในจะเป็น <laughs> กระเด็นกระดอน ด้านในจะเป็นยังไงอ่ะ อันนี้ มันจะยากนิดหนึ่งเนาะเพื่อน เพราะว่าลูกของเขาอะ หัวมันไม่ใหญ่มันก็เลยปอกเปลือกยาก ก็เลยแม่ก็จะกินหัวใหญ่ๆ แล้วก็หัวเล็กๆก็จะ เก็บไว้ทำแม่พันธุ์ คือไม่ใช่แบบเอาเล็กเกินนะ ก็จะประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยที่ทำแม่พันธุ์ คงไม่ได้ไปล้างให้ดูอีกรอบแล้ว อันนี้เอาเปลือกออกเรียบร้อยเพื่อนๆสังเกตเนาะ เขาอะไม่มีอะไรเลย คือมันเปลือกไม่เรียบเฉยๆ นี่อ่ะเดี๋ยวปอกให้ดูอีกหัวหนึ่ง เดี๋ยวจะพาให้ดูด้วย เดี๋ยวจะหาว่า ขายของไม่ดีส่งให้เพื่อนๆ แต่ว่าข้างในก็คือ เขียนอธิบายรายละเอียดไปแล้วเนาะว่า ขายรุ่นไม่เรียบเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆอะไรนะ เอาของไม่สวยมาขายให้ อันนี้คือขายตามสภาพแล้วก็ ราคาเต็มปีที่แล้วอ่ะ2 โล 15 ปอนด์แต่ว่ายังไม่รวมค่าส่ง ปีนี้ก็เลยช่วยออกค่าขนส่งให้ทางบ้าน แล้วก็ที่ทางของแม่ไม่ได้จะมีที่ทางปลูกเยอะนะ โอ้อันนี้ <laughs> เห็นไหม สวยงามไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย คือหมายถึงว่าปอกเปลือกที่ผิวไม่เรียบออกมา ด้านในของเขาอะสวยงามได้แบบนี้เนาะไม่มีอะไรเลย เปลือกไม่เรียบก็คือแค่เปลือกเฉยๆอ่ะมาดูกัน พาให้ดู เขาก็จะแบบนี้เลยนะ นี่ ด้านในก็จะสวยได้แบบนี้นะ เนาะมันแค่เปลือกไม่สวยเฉยๆที่นี้มาสรุปให้เนาะ สำหรับมันฝรั่งสีม่วงรุ่นนี้ก็คือจะเป็น รุ่นที่ใหญ่กว่านี้นิดหนึ่งเนาะก็คือจัดส่งไปแล้วน่าจะ จริงๆ8บ้าน ประมาณ8บ้านเมื่อวานแล้วก็ ส่งล็อตแรกหัวก็จะใหญ่กว่ารุ่นนี้นะแล้วก็รุ่นนี้ก็คือน่าจะ4โลที่เหลือ เนาะก็ สุดท้ายหมดแล้วหมดเลย แล้วก็แม่ก็คือจะเก็บไว้ทำคลิปมันฝรั่งทอดกรอบแบ่งปันให้กับเพื่อนๆอีกรุ่นหนึ่งไม่ใช่อีกรุ่นหนึ่งอีกคลิปหนึ่งเนาะแต่ว่ารุ่นนี้ที่ถ้าใครที่อยากเก็บตกแล้วก็รับสภาพนี้ได้ นี่ขนาดก็จะประมาณนี้เล็กกว่ารุ่นแรกนิดเดียวแค่นั้นเนาะอยากให้เอาไปปลูกแล้วก็เก็บเป็นแม่พันธุ์แล้วก็ด้วยความที่เขาไม่มีขายตามห้างร้านทั่วไปแล้วก็จากประสบการณ์ที่ปลูกมา 5-6 ปีเนาะแม่รู้สึกว่า เขาจะไม่ดกเท่ามันฝรั่งสีขาวลองดูว่าสามารถปลูกได้ผลผลิตดกกว่าของแม่ไหม ได้หัวใหญ่กว่าของแขมไหมเพราะว่าปีแรกแขมถือว่าโอมากๆเนาะผิวเรียบหัวค่อนข้างโตพอปลูกไปปลูกมาหัวเริ่มเล็กผิวเริ่มไม่เรียบสารพัดเพื่อนๆลองดูเนาะก็เอาไปปลูกได้ผลเป็นยังไงบ้างก็อัปเดตให้ดูกันด้วยเนาะแล้วก็ใครที่สนใจทักเข้าเพจปลูกเองปรุงเองของแขมได้ไว้พบกันใหม่กับแขมในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีนะคะ